สวัสดีครับ ก็ผมจะมารีวิวไอ้เครื่อง มัดตะขอเบ็ดอัตโนมัติ ก็ของผมเป็นรุ่นที่ซื้อในแอปสีส้ม ก็ผมไม่ได้เป็นอะไรอย่างหรอกครับ ก็เป็นรุ่นชาร์จแบต ก็ลองซื้อมาดู ภาษาจงภาษาจีนเต็มแผ่นนะครับ เอามาว่ากัน ถ้ามันใจได้ดี โอเคนะครับ ก็นี่ผมจัดมาละ เดี๋ยวจะได้ไปพอวิธีการมัดกันเนาะ จะได้กับฝากติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับ ช่องไส้ไก่ไอ้อ้วน มีสาระดีๆ เดี๋ยวผมเอามาให้พอหลายๆอันนะครับผม มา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 พอกันครับ อ่ะครับ มาดูกัน วันนี้ผมก็มาแนะนำไอ้ตัว ตัวนี้ครับ เครื่อง มัดตะขอเบ็ดอัตโนมัติเนาะ ผมก็ไปซื้อมาจาก แอปแอปหนึ่งนะครับ สั่งซื้อผ่านแอปนะครับ แอปสีส้มๆนะ ก็ ผมจะมามัดให้หน้าๆพอนะครับ ว่ามันมัดก็จะได้ สายกับสีส้มนะครับ ก็มาลองพอ พอดีต้นเหตุมันมาจากมือผมใหญ่ครับ แล้วกำขอน้อยไปได้ ไอ้ผมก็เลยลองใจตัวนี้พอว่ามันจะไปดีจะได้นะ ลองเสี่ยงสั่งซื้อมาพอ ก็มาครับ ก็เดี๋ยวจะมาสอนมัดเนาะ ขอนี่เป็นขอเบอร์ประมาณ เบอร์สองนะครับ เบอร์สองของยี่ห้อนี้นะครับ ก็มันก็น้อยพอการเนาะ เบอร์สองของยี่ห้อนี้ แต่ผมก็ไม่ได้เป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเพิ่นนะ ก็แนะนำมาได้ครับ ก็เอามาลองดู ว่ามันจะเป็นจะได้เนาะ วิธีการจ่ายของมันก็จะมีอย่างนั้นครับ ปุ่มซ้ายนี่เป็นปุ่มกดลงให้มันหมุนครับ ปุ่มขวานี่ เวลาเราดึงลงครับ พอนะครับ อ่านะพอกัน ชวบเนี่ยนะครับ ตัวล็อกขอครับ มันก็บ่มีกลไกอย่างนั้นครับ ก็อันดับแรกก็ผมเอาขอมาก่อนเนาะ ดูขนาดกำยังยากเลยครับขอนี่ ก็ถ้าใส่ขอก็นี่ครับหันขาวๆเนี่ยครับ เดี๋ยวผมขอพอนะครับ เอาแตงเข้าจะตีขาวๆนี่ครับ มันจะยุบลงเนอะ เดี๋ยวเดี๋ยวดูขนาดกำขอยังยากครับ จะมัดหรือเนี่ยโอ้ อันไปซื้อมาอย่างครับ แตงเข้าไปครับ ลอกได้หมดอีกก่อนแล้วก็เขาก็บิดเกสรขึ้นข้างบนครับ แล้วก็เต็กมันลงครับ อ่า ล็อกไว้แล้วครับ นี่นะครับ มันก็จะเป็นลักษณะนี้ อันขาวๆก็จะยุบไปทางไหนนะครับ อืม อ่า อันดับต่อไปก็คือ ตะกี้ผมลองมัดแล้วขอละ มา ขอที่สอง ขอที่สองเขาก็ เอาตั้งขอนี่นะครับ ไว้ตั้งไหน มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับแหม ผมได้ละขอที่สอง ผมก็เอาขอกิบที่นี่เลยครับ เอามือกดขอไว้นะครับ หมุนครับ นี่นะครับขอเนอะ หมุนหมุนอันขาวๆครับแล้วก็หมุนมาตั้งหลัง เต็กขอลงนี้ครับ แล้วก็เอาปิกเข้ามาติดเกาเนี่ยครับ แล้วก็หมุนขึ้นครับ เนี่ยเขาพอจะจ่ายแล้วเนอะ ให้หันเงินเงินนี่ก็ครับ นี่นะครับสีส้มกับเงินเงินเอาเอาล็อกเข้าหันเลยครับดึงนี่ครับมันก็อยู่เนี้ย เห็นไหมปลายสายจะอยู่เนี่ยครับ แล้วตั้งหลังเขาต้องติ๊กให้แน่นนะครับตัวขอนี่เขาติ๊กแน่นๆเลย ติ๊กแน่นๆปุ๊บอ่ะกับนี่มาถึงวิธีการเล่นมาละ ผมจะมัดอยู่ประมาณสักสามรอบถึงสี่รอบนะครับประมาณนั้นครับเพราะว่าผมเลียปลายสายไว้หน่อยเนาะ งานปลานิลมันกินเบาครับมันหลายอันไปได้ โอเคนะครับลองเนอร์พอเนอร์ สองสามสี่อ่าพอครับ สี่ปุ๊บ ยู่นี่นะครับยู่นี่ขึ้นชวบ ใส่เอฟเฟกต์คนเดียวเลยนะครับอ่าดึงปีก แล้วก็นั่นก็จัดที่มันอยู่ในหูนี่นะครับ จัดที่มันอยู่ในหูนี่อ่ะ ดึงมาอีกก็ได้ มือครับจัดมันอยู่ในหู อ่า เสร็จแล้ว ปีนมาพอตั้งหลังครับ แล้วก็ดึงครับถึงไอ้หัวตั้งหลังชู ไอ้ตั้งหน้าก็จะลงนะครับอืมเอฟเฟกต์อะไร ช่วย พอเลยนะครับ นี่ครับ ผมจะบอกว่าตัวนี้ต้องนี่นะครับเออหันแล้วครับนี่ครับตัวนี้มันก็กิบอยู่ฮะนะถูกก็จะดึงเลยเลยนะครับดึง ล็อกแล้วนะครับมันล็อกละ เขาก็ดึงหมอกเบาๆมือก่อน ดึงเบาๆมือ แล้วเสร็จแล้วเขาก็มา เอานี่ครับดึงนี่ลงนะครับ ดึงนี่ลง ดึงนี่ลงแล้วก็ดึงออกได้เลยครับชอบแล้วก็เอาออกอ่ะ จากนั้นเขาก็วางมันครับ ใครว่ากลัวมันแน่น เดี๋ยวผมจะบอกให้นะครับ กลัวมันแน่นเขาก็นี่เลยครับ นี่ กิมกำนี่ครับ ถ้ามีกิมสองอันกำดึงนะครับอ่ะใครอยากดึงหมดอะไรดึง ดึงเลยนะครับ ดึงต่อสายพุทธก็แล้วแต่เลยนะครับ จะแนะนำให้ว่าเหลือเงียนสองเงียนนี่ไว้ครับแค่มีกิมสองลายให้กับเงียนตั้งนอกครับดึงครับ มันจึงมา ไม่ต้องกลัวมันมาแน่นครับ แล้วมันก็งามด้วยนะครับถ้ามัดประมาณสักสี่รอบครับ ถ้าผมแนะนำจากใจจริงนะครับก็ถ้าหมุนสักห้าหกรอบไปมันก็บ่ค่อยงามนะครับ เพราะว่าถ้าขอน้อยเนาะเราก็มัดประมาณสักสามสี่รอบก็พอแล้วครับ อ่าผมก็กีบ เผื่อไว้ให้น้อยครับ เผื่อมันดึงแฮง เราก็จะได้ขอที่ต้องการนะครับ แต่ไอ้ขอที่ผมแนะนำนี่ก็ น้อยนะครับบ่เทียบประมาณ ศูนย์จุดสาม นะครับ แล้วก็ พี อี นี่ผมใจ พี อี หนึ่งนะครับ ประมาณน่า หน้ามันน่าจะประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่ง นะครับ พี อี นะ ตัว พี อี ก็งานปลานิล ผมเตรียมพร้อมไว้หมดแล้วครับสองขอ อ่า จะได้กับฝากติดตามผมด้วยเนอะครับผม